สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment รีวิวนะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ The Zone of Interest วิมานนาซี คลิปนี้สนับสนุนโดยบริษัทยิบฟิล์มจำกัด ค่ายภาพยนตร์หน้าใหม่ของประเทศไทยครับ โดยในตอนนี้ทางยิบฟิล์มเนี่ยกำลังปั้นโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า Dining ภาพยนตร์ที่ว่าด้วยเรื่องราวของวงการอาหารและก็เชฟชั้นสูง โดยได้นักแสดงนำรุ่นใหญ่อย่างอาตู่นพพลโกมารชุน ซึ่งเป็นนักแสดงมากฝีมืออีกหนึ่งท่าน ที่เราเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นเขาบนจอภาพยนตร์มากนักในช่วงหลังนะครับ มาฟาดคารมกับชาคริตแย้มนาม และก็เชฟประชันวงอุทัยพันธ์ครับ ซึ่งผมเนี่ยมีโอกาสได้รับชม pilot หรือว่าคลิปสั้นๆที่ทางทีมงาน ผลิตขึ้นมาเพื่อใช้ขอทุนในการสร้างแล้วนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าไม่ธรรมดาและก็ดูน่าสนใจทีเดียว ตอนนี้ทุกท่านเนี่ยสามารถช่วยสนับสนุนยิปฟิล์มได้ โดยการกดติดตามพวกเขาบนโซเชียลมีเดียครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube ซึ่งบน YouTube เนี่ยทางทีมงานจะมีการอัปโหลดไดอารี่เกี่ยวกับการเดินทางของภาพยนตร์เรื่องนี้ ไปจนกว่าหนังเนี่ยจะได้เข้าฉายในโรงภาพยนตร์อีกด้วยนะครับ ใครที่ชื่นชอบงานเบื้องหลัง หรืออยากสนับสนุนภาพยนตร์ไทย อย่าลืมไปกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ในช่อง description ครับ เรื่องราวของรูดอล์ฟนายทหารเยอรมัน ซึ่งอาศัยอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุข ภายในบ้านหลังใหญ่ที่อุดมไปด้วยความหรูหรา มีทั้งสวนดอกไม้และก็สระว่ายน้ำอย่างครบครัน หากแต่กำแพงบ้านของเขาเป็นคอนกรีตสูงตระหง่าน ซึ่งหลังกำแพงแห่งนั้นคือค่ายกักกันอัลสวิชที่ซึ่งชาวยิวนับล้านถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ แม้ว่าผมจะยังไม่ได้ดูแบบครบทุกเรื่องนะครับ แต่ผมคิดว่าจากรายชื่อผู้เข้าชิงรางวัลออสการ์ในสาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยมของปีนี้ The Zone of Interest น่าจะเป็นผลงานที่ดูมีระยะห่างระหว่างผู้ชมกับภาพยนตร์มากที่สุดแล้วครับ หรือพูดง่ายๆก็คือ มันไม่ใช่ภาพยนตร์ที่รับชมได้โดยง่าย หรือว่าเหมาะสมกับผู้ชมในวงกว้างมากนักครับ ยอมรับกันตามตรงครับว่า ในวินาทีแรกที่ภาพยนตร์จบลงเนี่ย ความรู้สึกของผมมันเต็มไปด้วยความล่องลอยจนประมวลผลไม่ได้แม้ว่าจะเข้าใจในสิ่งที่หนังต้องการจะสื่อสารนะครับ หากแต่มันกลับต้องใช้เวลาสักพัก ในการเรียบเรียงมวลความรู้สึกให้เข้ารูปเข้ารอยครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเวลาที่เราพูดถึงภาพยนตร์สักเรื่อง ทุกอย่างก็มักจะเริ่มต้นจากเหตุการณ์สำคัญอย่างน้อยหนึ่งเหตุการณ์นะครับ และภาพยนตร์เนี่ยจึงเลือกจะบอกเล่าถึงตัวละคร ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ดังกล่าวในแง่มุมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งผู้กระทำหรือผู้ถูกกระทำเองก็ตามครับโดยเฉพาะเนื้อหาที่ว่าด้วยการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวในช่วงสงครามโลกครั้งที่2 กลุ่มตัวละครที่มักจะถูกหยิบมานำเสนอก็มักจะหนีไม่พ้นกลุ่มทหารนาซีอันโหดเหี้ยมที่ลงมือฆ่าเพื่อนมนุษย์ด้วยกันอย่างไร้ความปราณีหรือตัวละครฝั่งชาวยิวที่ถูกพลัดพรากจากครอบครัวหรือว่าคนที่ตัวเองรักก่อนจะลงเอยด้วยการถูกสังหารอย่างน่าโศกเศร้าครับแต่ The Zone of Interest เลือกจะนำเสนอเหตุการณ์ดังกล่าวด้วยมุมมองที่มันแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงครับ เพราะภาพยนตร์นั้นเลือกจะเล่าวิถีชีวิตอันแสนปกติสุขของครอบครัวทหารชาวเยอรมันครอบครัวหนึ่งครับที่แม้ว่าวิมานอันหรูหราของพวกเขาเนี่ยจะอยู่ใกล้ชิดและก็มีกำแพงบ้านติดกับค่ายกักกันชาวยิวแต่พวกเขากลับสามารถมีความสุขกับชีวิตประจำวันได้ยังไม่ยี่หร่าต่อเหตุการณ์อีกด้านหนึ่งของกำแพงเลยนะครับพวกเขาทำทั้งสวนดอกไม้ซึ่งเต็มไปด้วยพืชพันธุ์หลากหลายชนิดทุกคนต่างกินอาหารเช้าร่วมกันทุกวันซื้อของขวัญให้กันในวันพิเศษแล้วก็ปล่อยให้เด็กๆได้วิ่งเล่นไปทั่วสวนหลังบ้านอย่างร่าเริงร่วมกับสุนัขที่พวกเขาเลี้ยงเอาไว้ครับกล่าวคือพวกเขานั้นทำทุกอย่างไม่ต่างจากครอบครัวแสนสุขทั่วไปเลยมีหนำซ้ำแล้วเนี่ยพวกเขายังดูจะหวงแหนบ้านหลังนี้เป็นอย่างยิ่งและก็ไม่ยอมให้ใครหน้าไหนเนี่ยมาพรากมันไปจากพวกเขาเลยนะครับสิ่งเดียวที่ผิดแผกไปจากความรู้สึกซึ่งผู้ชมเนี่ยควรจะได้รับเหมือนกับเหล่าตัวละครก็คือการที่วิมานหลังโตของพวกเขานั้นอยู่ติดกับค่ายกักกันชาวยิวครับซึ่งมีการสังหารหมู่เกิดขึ้นวันละหลายร้อยศพยิ่งทุกคนในครอบครัวทำทุกอย่างเป็นเรื่องปกติมากเท่าไหร่ความหวาดหวั่นน่าสะพรึงกลัวและความโศกเศร้าหดหู่กลับยิ่งก่อตัวและก็กัดกินพื้นที่ในจิตใจของผู้ชมมากขึ้นเท่านั้นครับ ผู้กำกับภาพยนตร์อย่าง jonathan glazer ได้กล่าวเอาไว้ใน production note ของภาพยนตร์นะครับว่าการทำงานในภาพยนตร์เรื่องนี้เหมือนกับการถ่ายทำรายการเรียลลิตี้โชว์ในบ้านของนายทหารนาซีครับซึ่งกระบวนการของภาพยนตร์ก็คือการสร้างบ้านของครอบครัวนี้ขึ้นมาจริงๆแบบทุกซอกทุกมุมผ่านการค้นคว้าข้อมูลเพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยออกมาละเอียดและก็สมจริงมากที่สุดครับรวมไปถึงการยึดกล้องเอาไว้ตามจุดต่างๆของบ้านโดยที่ไม่ได้มีทีมงานเนี่ยอยู่ในพื้นที่ของการถ่ายทำเลยครับแล้ว jonathan glazer ก็ปล่อยให้นักแสดงเนี่ยซึมซับกับบรรยากาศและก็แสดงออกมาอย่างเป็นธรรมชาติที่สุดครับ แม้มันจะลดกำแพงของความเป็นภาพยนตร์ลงแล้วก็เพิ่มพูนความสมจริงให้กับเรื่องราวได้มากขึ้นแต่สิ่งที่ต้องแลกมาก็คือการสร้างระยะห่างระหว่างผู้ชมกับกลุ่มตัวละครที่อยู่ตรงหน้าครับโดยเฉพาะกับการที่ภาพยนตร์เลือกจะไม่ใช้ภาพ close up หรือว่าภาพขนาดใกล้รวมถึงไม่ได้ใช้การตัดต่อเพื่อจะบอกเล่าถึงอารมณ์และก็ความรู้สึกของตัวละครเลยนะครับบ่อยครั้งครับที่การรับชมของผมเนี่ยเกิดอาการเคว้งคว้างราวกับถูกภาพยนตร์เนี่ยทิ้งเอาไว้ให้อยู่ในพื้นที่เหล่านั้นและก็ไม่อาจต่อติดกับสถานการณ์ตรงหน้าได้มากเท่าที่ควรครับ ในขณะที่ตัวละครซึ่งไม่ได้ปรากฏโฉมออกมาในภาพยนตร์ แต่กลับมีบทบาทสำคัญเป็นอย่างยิ่งก็คือ การออกแบบเสียงของภาพยนตร์ครับ โดยเฉพาะกับเสียงบรรยากาศแห่งความโหยหวน ซึ่งถูกทำให้ได้ยินอยู่ตลอดเวลา พร้อมกับภาพของครอบครัวทหารนาซีกำลังดำเนินกิจวัตรประจำวันของพวกเขา รวมไปถึงการดีไซน์เสียงเอฟเฟกต์ที่มันผิดธรรมชาติ และก็ดนตรีประกอบที่มันทั้งรบกวน ดึงความสนใจ และกดประสาทของผู้ชมให้จมดิ่ง ในห้วงเวลาที่ตัวหนังต้องการได้อย่างแม่นยำนะครับ ทุกเสียงที่ผู้ชมได้ยินนั้น มันมีตัวตนและก็สามารถสัมผัสได้ แม้จะเป็นเสียงของเหตุการณ์ที่ไม่ได้ปรากฏขึ้นบนจอเลยก็ตามครับ ในมุมหนึ่งผมรู้สึกนะครับว่า The Zone of Interest มีความเป็นภาพยนตร์ทดลองอยู่ในทีเหมือนกันครับ เพราะมันเต็มไปด้วยหลากหลายองค์ประกอบ ที่ท้าทายต่อการรับรู้และก็การตีความของผู้ชมเป็นอย่างมากครับ ไม่ว่าจะด้วยการเลือกใช้สีใดสีหนึ่งเพื่อแทนความรู้สึกอันคุกรุ่น และก็มวลสารที่หนังต้องการจะส่งต่อ หรือการถ่ายภาพเด็กสาวคนหนึ่งแบบ negative หรือว่าภาพถ่ายจากฟิล์มที่ยังไม่ผ่านการสแกนนะครับ ซึ่งในมุมหนึ่งเนี่ยมันก็คล้ายกับความทรงจำที่ถูกบันทึก และก็ถูกส่งต่อมายังยุคปัจจุบัน แต่ในทางกลับกันแล้ว วิญญาณของพวกเขาเนี่ยกลับถูกทำให้หล่นหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ครับ รวมถึงการที่ตัวหนังเลือกจะใช้ภาพของสถานที่จริงในยุคปัจจุบัน มาเป็นส่วนหนึ่งของการเล่าเรื่องครับ ซึ่งแม้ว่าจะทำให้ความต่อเนื่องของเรื่องราวนั้นหล่นหายไป แต่ในแง่ของการสื่อสารแล้ว sequence ดังกล่าวของ The Zone of Interest มันก็นับเป็นการยืนยันได้นะครับว่า ภาพยนตร์นั้นเป็นศิลปะที่ไร้ขอบเขต และผลพวงของการกระทำเหล่านั้นเนี่ยยังคงโหดร้าย และก็ไม่ควรถูกลบเลือนจากนิยามของความเป็นมนุษย์ครับ สุดท้ายนี้นะครับหาก The Zone of Interest เป็นคลื่นวิทยุสักคลื่นหนึ่งเนี่ยผมเองในฐานะตัวรับสัญญาณก็ยังคงมีความบกพร่อง และก็ไม่สามารถจูนติดกับคลื่นที่ตัวหนังเนี่ยส่งมาได้อย่างเสถียรมากนักครับ ผมรู้สึกว่าผมไม่สามารถดื่มด่ำกับมันในแง่ของความบันเทิงได้เลย แต่ในทางกลับกันแล้ว สิ่งที่จูนติดกับผมก็คือบรรยากาศ และก็มวลสารที่ตัวหนังเนี่ยต้องการจะส่งต่อออกมาครับ ซึ่งอย่างที่ผมได้กล่าวไว้ข้างต้นนะครับว่า The Zone of Interest ทำให้ผมเนี่ยต้องใช้เวลาสักระยะ เพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยสามารถเรียบเรียงได้ครับว่า ความน่าสนใจของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือ การนำเสนอขั้วตรงข้ามของสิ่งที่เกิดขึ้นในและก็นอกกำแพงครับ ยิ่งสิ่งที่เกิดขึ้นบนจอนั้นเป็นปกติสุขมากเท่าไหร่ มันกลับยิ่งสะท้อนถึงความผิดปกติ วิปริตบิดเบี้ยว และก็ไร้ซึ่งมนุษยธรรมของตัวละครมากขึ้นเท่านั้น และมันก็เต็มไปด้วยบรรยากาศอันชวนหดหู่แม้ว่าตัวหนังเนี่ยจะไม่มีเลือดสักหยดปรากฏออกมาเลยก็ตามครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง The Zone of Interest ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ การเพิกเฉยต่อความผิดคือหนึ่งในความชั่วร้ายของมนุษย์ อย่างที่รู้กันดีนะครับว่าภาพยนตร์นั้นเป็นสื่อที่มีทั้งภาพและก็เสียงครับและ The Zone of Interest ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการเลือกใช้เครื่องมือของความเป็นภาพยนตร์ในการบอกเล่าประเด็นของตัวเองได้อย่างชัดเจนครับกล่าวคือหากเรามองแต่ภาพที่ปรากฏอยู่บนจอเนี่ยสิ่งที่ผู้ชมได้เห็นนั้นจะเป็นเพียงแค่วิถีชีวิตของครอบครัวทหารชาวเยอรมันซึ่งไม่ได้มีจุดพลิกผันทางอารมณ์หรือการกระทำที่น่าสนใจเลยครับแต่เสียงที่ดังเป็นบรรยากาศของภาพยนตร์อยู่ตลอดทั้งเรื่องมันคือเสียงของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ซึ่งอยู่อีกด้านหนึ่งของกำแพงบ้านของพวกเขานั่นเองครับดังนั้นการได้เห็นกลุ่มตัวละครใช้ชีวิตกันอย่างปกติสุขเหมือนกับครอบครัวทั่วไปเนี่ยมันกลับยิ่งสะท้อนถึงความไร้เมตตาไม่สะทกสะท้านและก็เมินเฉยต่อความโหดร้ายที่เกิดขึ้นต่อเพื่อนมนุษย์อย่างหาที่สุดไม่ได้ครับในทางกลับกันเสียงที่ดังกว่าถ้อยคำแห่งความสุขของพวกเขากลับเป็นเสียงโหยหวนแห่งความเจ็บปวดที่มันเพิ่มระดับมากขึ้นในใจของผู้ชมแบบแทบทุกขณะเลยครับ ซ้ำร้ายไปกว่านั้นนะครับเมื่อตัวละครทุกคนแทบไม่ได้ตระหนักถึงความผิดบาปของตัวเองเลยแม้แต่น้อยและก็เลือกจะมองข้ามดวงวิญญาณนับล้านที่ถูกพรากไปจากโลกใบนี้อย่างไร้เยื่อใยครับโดยทุกอย่างเนี่ยถูกสะท้อนผ่านตัวละครอย่างเฮดวิก เฮิร์สภรรยาสาวของนายทหารนาซีซึ่งแสดงออกถึงความภูมิอกภูมิใจต่อการออกแบบวิมานหลังใหญ่ของตัวเธอเองครับเธอมักจะนำเสนอสวนดอกไม้สระว่ายน้ำสนามเด็กเล่นและก็เรือนกระจกอันสวยสดงดงามให้กับแขกผู้มาเยือนเนี่ยได้รับชมอยู่เสมอครับโดยทันทีที่สามีของเธออย่างรูดอล์ฟ เฮิร์สได้รับแจ้งข่าวว่าตัวเขาเองเนี่ยต้องย้ายไปปฏิบัติภารกิจที่ต่างเมืองเฮดวิกเนี่ยกลับยืนยันหนักแน่นกับสามีของเธอนะครับว่าเธอจะไม่ยอมย้ายไปไหนและก็ขอให้รูดอล์ฟเนี่ยเป็นคนเดียวในบ้านที่ต้องย้ายออกไปแทนครับในขณะที่รูดอล์ฟเองหลังจากที่เขาเนี่ยถูกสั่งย้ายไปได้ไม่นานเขาก็ได้รับคำสั่งใหม่ให้ขนย้ายชาวยิวจำนวนมหาศาลไปยังค่ายกักกันที่อยู่ใกล้บ้านเก่าของตัวเขาเองครับนั่นจึงทำให้เขาเนี่ยหลงระเริงดีใจครับว่าเขากำลังจะได้กลับบ้านไปพบหน้ากับภรรยาแล้วก็ลูกๆแม้มันจะต้องแลกมากับการดับลมหายใจของชาวยิวหลายล้านคนก็ตามครับ ทัศนคติและก็ความต้องการของทั้งสองตัวละครคือภาพสะท้อนอย่างชัดเจนถึงความเห็นแก่ตัวและการมองข้ามความเป็นความตายของเพื่อนมนุษย์อย่างด้านชาครับ แม้ว่าในปัจจุบันนั้นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์รวมไปถึงประวัติศาสตร์อันดำมืดเนี่ยจะจบลงไปตั้งนานแล้วนะครับแต่หากลองคิดอย่างถี่ถ้วนในทุกวันของการใช้ชีวิตของเราทุกคนก็ล้วนต้องเจอกับบททดสอบรวมไปถึงทางเลือกทางศีลธรรมอยู่เสมอครับเราเนี่ยอาจจะเคยเจอใครสักคนถูกแซงคิวขณะที่ยืนต่อแถวซื้อของอยู่เคยเห็นเพื่อนร่วมงานเนี่ยถูกเจ้านายต่อว่าทั้งที่พวกเขาเนี่ยไม่ได้ทำอะไรผิดเลยเคยเจอกับคู่รักที่ทะเลาะกันอย่างรุนแรงในที่สาธารณะ ไล่ยาวไปจนถึงเรื่องราวที่ใหญ่กว่าในเชิงของปัจเจกบุคคล เช่น การเอาเปรียบกันจากช่องโหว่ของกฎหมาย ระบอบการเมืองอันไม่ชอบธรรม รวมไปถึงความเหลื่อมล้ำ และความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นในสังคมครับ คำถามสำคัญก็คือ เราเลือกที่จะปฏิบัติตัวอย่างไรต่อสถานการณ์เหล่านั้นครับ เราเลือกจะมีส่วนร่วมในการแก้ไข หรือเลือกที่จะเมินเฉยเพราะมันไม่ใช่เรื่องของเรา ประวัติศาสตร์ที่ถูกนำเสนอผ่านภาพยนตร์นั้น จึงไม่ใช่แค่เรื่องเล่าหรือบทบันทึกความโหดร้ายเท่านั้น แต่มันยังเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงเนื้อแท้ของความเป็นมนุษย์ และยังคงเทียบเคียงได้กับปัจจุบันเสมอ ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ และก็มาถึงช่วงการให้คะแนนของภาพยนตร์กันแล้วนะครับ ในส่วนของบทภาพยนตร์นั้นผมขอให้ไว้ที่ 7 คะแนนครับ สิ่งที่น่าชื่นชมก็คือการที่ตัวหนังเลือกจะตัดทุกภาพจำเกี่ยวกับค่ายกักกันชาวยิวออกไปจนหมดเลยนะครับ หนังไม่ได้เลือกเล่าเรื่องจากฝั่งผู้ถูกกระทำอย่างชาวยิว รวมถึงไม่ได้พยายามจะขยี้หรือตีแผ่ความโหดร้ายของนาซีเลยแม้แต่น้อย แต่ยิ่งเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันกลับยิ่งมอบความเยือกเย็นให้กับเรื่องราวได้มากกว่าที่คิด เหตุผลก็เพราะว่ามันปล่อยพื้นที่ให้กับผู้ชมเนี่ยได้ใช้องค์ความรู้ที่มีอยู่แล้ว มาแต่งเติมเรื่องราวที่หล่นหายไปด้วยตัวเองครับ ในส่วนของงานสร้างนะครับผมขอให้ไว้ที่ 8 คะแนนครับ สิ่งที่โดดเด่นที่สุดคงหนีไม่พ้นงานด้าน production design รวมไปถึงการบันทึกเสียงของภาพยนตร์ครับ เพราะแม้ว่าจะไม่ได้เห็นภาพความรุนแรงเลย แต่ทั้งฉากหลังของเรื่อง รวมไปถึงเสียงและก็ดนตรีประกอบเนี่ยต่างก็เป็นตัวละครสำคัญที่คอยสั่นสะเทือนจิตสำนึกของผู้ชมได้อยู่ตลอดครับ รวมไปถึงการวางเฟรมภาพที่มันสร้างระยะห่างระหว่างผู้ชมกับตัวละคร มันก็ยิ่งเพิ่มความอึดอัดให้กับเรื่องราวได้เป็นอย่างดีครับ ในส่วนของนักแสดงนะครับผมขอให้ไว้ที่ 7 คะแนนครับ นักแสดงทุกคนทำหน้าที่ได้ดีตามมาตรฐาน แต่ต้องยอมรับตามตรงครับว่า การจะเจาะลึกไปยังการแสดงของแต่ละคนนั้น มันดูจะเป็นเรื่องที่ยากพอสมควรครับ เพราะหนังเนี่ยเลือกจะสร้างระยะห่าง และก็เลือกจะนำเสนอทุกอย่างบนสถานการณ์ที่เรียบง่าย มันไม่ได้มีบททดสอบหรือความท้าทายอะไรมากมายนักครับ ข้อคิดที่ได้นะครับผมขอให้ไว้ที่ 8 คะแนนครับ ตัวหนังเนี่ยไม่ได้โพล่งแนวคิดของตัวเองออกมาแบบตรงๆนะครับ แต่เลือกจะนำเสนอขั้วตรงข้ามของความโหดร้าย ด้วยการเล่าเรื่องราวของครอบครัวแสนสุขแทนครับ ซึ่งยิ่งเมื่อเวลาผ่านไป การเมินเฉยละเลยต่อการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของตัวละครเนี่ย มันกลับยิ่งสะกิดขั้วหัวใจของผู้ชมมากขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าตัวหนังจะจบลงไปแล้วก็ตามครับ ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของความสนุกนะครับ ผมขอให้ไว้ที่ 5 คะแนนครับ เป็นอีกครั้งนะครับที่หนังสนุกและก็หนังที่ดีเนี่ยถูกแยกให้ขาดออกจากกันอย่างชัดเจนครับ ผมพูดได้เต็มปากว่าผมไม่ได้รู้สึกสนุกไปกับหนังเรื่องนี้ ด้วยทั้งวิธีการและก็ไวยากรณ์ที่ตัวหนังเลือกจะใช้ครับมันทั้งหนักมือและก็ไม่ประนีประนอมกับผู้ชมอีกทั้งมันยังท้าทายและก็เรียกร้องให้ผู้ชมเนี่ยต้องจดจ่อกับมันอยู่ตลอดเวลาอีกด้วยครับซึ่งโดยส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่ามันแอบจะหนักมือไปสักนิดหนึ่งครับแต่อย่างที่บอกนะครับว่าการที่หนังไม่สนุกไม่ได้หมายความว่ามันเป็นหนังที่แย่หรือไม่ดีนะครับ จากคะแนนทั้ง5ส่วนนะครับหารเฉลี่ยกันออกมาแล้วทำให้ภาพยนตร์เรื่อง The Zone of Interest ได้คะแนนเฉลี่ยจาก Filmment ไปอยู่ที่ 7 คะแนนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้นะครับก่อนจากกันไปครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment เอาไว้ในทุกช่องทางที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับและหากใครที่ต้องการจะเข้ามาพูดคุยกับ Filmment นะครับทุกท่านสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ในกลุ่ม Open Chat ทาง LINE ครับทุกท่านสามารถ search คำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับ และหากใครต้องการจะสนับสนุน Filmment นะครับทุกท่านสามารถกดปุ่ม Super Thanks บน YouTube รวมถึงกดสมัครสมาชิกได้ด้วยเช่นกันครับใน EP หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ